เอามาดูเรื่องต่อมาค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอ่อเป็นเป็นงานสำคัญเลยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะของเอ่อผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะ แต่ว่าจะเป็นการไปจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะท่านรองคะ
ครับ
ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัดนะคะได้มีการเอ่อเตรียมจัดการแสดงและจำหน่ายสินค้าและการเจรจาธุรกิจนะคะบุรีรัมย์ Go to Fair ที่ศรีราชาชลบุรีค่ะ ซึ่งจะมีการขนขบวนทัพไปจัดแสดงและจำหน่ายสินค้ากันในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เพื่อที่จะขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าสร้างรายได้ และประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรปลอดภัย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
ครับก็โดยท่านพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนริชาโกษาศิวิไลก็จะเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าหัวหน้าคณะ
ใช่ค่ะ
พาพี่น้องชาว สินค้า ที่เป็นสินค้า โอท็อป สินค้า เอส เอ็ม อี สินค้าโดดเด่นอัตลักษณ์ของเราถึง ห้าสิบ ร้านค้าหรือห้าสิบ
ค่ะ
บูธเพื่อไปเปิดที่เมืองท่องเที่ยวเนาะเมืองที่ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ ก็คือที่ศรีราชาชลบุรี นะเพราะฉะนั้นสินค้าบ้านเราเนี่ย ก็มีหลายอย่างทั้งประเภทของกินของใช้โดยเฉพาะประเภทผ้า ก็จะเอาไปแสดงที่ ก็เรียกว่าเป็นเมืองที่คับคั่งไปด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยวก็จะทำให้พี่น้องเนี่ยสามารถขายได้หนึ่งเราขายโดยตรงสองก็อาจจะรับออเดอร์มาสามก็เป็นการไปโปรโมทไป
ค่ะ
จัดแสดงให้เขารู้เขาเห็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เจ้าของบูธเจ้าของสินค้าเจ้าของผลิตภัณฑ์เก่งมากในเรื่องการนำเสนอได้พูดได้คุยชวนคุยไปคุยมาเนี่ยรู้เรื่องเมืองบุรีรัมย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการเชิญชวนมาเที่ยวบุรีรัมย์ถึงแม้วันที่ไป วันที่จัดงานอาจจะไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ก็ทำความรู้จัก ทำ
ไปดู
แล้วก็มีโอกาสก็มาเที่ยวหรือมีโอกาสก็เขาเรียกว่าเปิดโทรศัพท์ติดต่อกันมาซื้อออนไลน์อะไรก็ได้สมัยนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของ
ค่ะ
ชาว เอส เอ็ม อี ชาว โอท็อป ชาวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของบุรีรัมย์บุรีรัมย์เราที่เราจะเอาสรรหาของดีของเด่นเราไปโรดโชว์ให้กับ ในพื้นที่ที่คับคั่งผู้ด้วยผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องเอ่อที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ ที่ไปทำงานอยู่แถวชลบุรีค่ะ อยู่โรงงานแถวชลบุรีเนี่ยเยอะมาก
ครับ
นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่แล้วลูกหลานทำงานอยู่ทางชลบุรี บอกลูกหลานไปอุดหนุนสินค้าของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้
ครับ แวะไปเยี่ยม
บางคนเนี่ยโอ้โหคิดถึงขาหมูบุรีรัมย์อ่านะคะคิดถึงขาหมูคิดถึงอ่า
อ๋อ
ไก่ย่างอ่านะคะก็อยากจะไปกินอาหารของบุรีรัมย์
ลูกชิ้นยืนกินจะมีไหมก็น่าจะมีนะ
ลูกชิ้นยืนกินมีค่ะมีค่ะท่านรองค่ะใครที่คิดถึงสินค้าอาหารบ้านเราบอกลูกหลานไปช่วยสนับสนุนกันได้
ครับ
นะคะอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนะคะซึ่งก็จะมีการไป
ครับ
ตั้งจำหน่ายกันนะคะถึง วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะก็เชิญชวน
นี่มีรายการด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
กุ้งจอมเห็นไหมเรามีกุ้งจอมอร่อยหลายอำเภอเลยนะอย่างประโคนชัยก็มีเดี๋ยวนี้ก็ที่อำเภอเมืองก็มีเยอะแล้วก็ไม่ใช่กุ้งจอมแบบเพียวๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เรียกว่ามีการทำน้ำพริกมีการแปรรูป
ผัดกุ้งจอม
กลิ่นก็จะไม่ได้ติดรสติดลามากแล้วมีแพ็กเกจจิ้งอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมีเนื้อวัวแดดเดียวบ้านเราก็มีโคขุนนะเนื้อวัวคุณภาพเราก็มีแหนมวัวไส้กรอกเนื้อวัว แล้วก็มีปลาส้มไร้ก้างไส้กรอกหมูเนี่ยล้วนแต่เป็นของอร่อยทั้งนั้นแล้วก็เก็บได้นานแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอทานแล้วจะนึกถึงบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไปกันได้นะคะที่เซ็นทรัลศรีราชาชลบุรีนะคะ
ครับ